พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ถ้าคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก เปาโลรู้สึกเศร้าและเป็นทุกข์ใจ ที่คนส่วนใหญ่ยังไม่พร้อมที่จะยอมรับพระเยซูเจ้าในฐานะพระเมสสิยาที่ตนรอคอย เพราะพระองค์ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคาดหวังไว้ ท่านรู้สึกทุกข์ใจอย่างมาก จนพร้อมที่จะถูกตัดขาดจากพระคริสตเจ้าอย่างสิ้นเชิง หากจะเกิดสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องร่วมเลือดเนื้อเชื้อชาติหรือชาวยิวนั่นเอง เพราะพวกเขาเป็นลูกหลานที่แท้จริงของยาโคบ ซึ่งเป็นชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรร เปาโลได้แสดงให้เห็นว่า แม้ชาวอิสราเอลจะไม่เชื่อฟัง แต่พระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อพวกเขาก็ยังคงมีผลอยู่ พวกเขาได้ถูกรับเป็นบุตรของพระเจ้า และพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ได้ปรากฏชัดในหมู่ประชากรของพระองค์ สิ่งที่เปาโลบอกจึงเป็นสถานะพิเศษอย่างยิ่งในแผนการของพระเจ้า และไม่น่าแปลกใจที่เปาโลโศกเศร้า กับการที่พวกเขาปฏิเสธพระเยซูเจ้า ทั้งที่พระองค์ทรงรับสภาพมนุษย์ มาร่วมอยู่ในเชื้อสายของบรรพบุรุษของพวกเขา เปาโลยังย้ำว่า พระเยซูเจ้าทรงมีพระลักษณะอันศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าที่ปรากฏอยู่เหนือสิ่งอื่นใด ซึ่งเป็นหนึ่งในคำกล่าวที่ชัดเจนที่สุด เกี่ยวกับความเป็นพระเจ้าของพระเยซูเจ้า ที่พบในพันธสัญญาใหม่ทั้งหมด และในครั้งนี้เปาโลยังกล่าวว่า พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้า เพราะท่านมีความเข้าใจอย่างเป็นรูปธรรมถึงงานของพระองค์ ในกระบวนการแห่งความรอด ที่พระเจ้าทรงวางแผนไว้ในพระองค์ ทุกคนจึงต้องสรรเสริญสดุดีพระองค์ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยคำภาวนาและกิจการดีเสมอ เพื่อจะนำคนทั้งหลายมาสรรเสริญพระองค์ด้วยกัน
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับศีลแล้วนั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด